โดเรม่อนตอนผู้มาจากโลกอนาคต
อะไรอ่ะ
ก็อะไรเล่าเฮ้ย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้เล่า
นายน่ะผิดเองนี่นะ
ของวิเศษของนายน่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักนิดเดียว
ตัวเองน่ะผิดเองแท้ๆเลยทั้งงี่เง่าแล้วก็ซุ่มซ่ามสุดๆ
ของวิเศษของโดเรมอนนั่นแหละแค่เศษขยะ
เฮ้ยก็แล้วใครล่ะที่ร้องขอให้มาช่วยอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
จะไปไหนของนายอ่ะ
เฮ้ยกลับโลกอนาคตแล้ว
กลับไปเลยกลับไปเลยแล้วอย่ามาอีกเล่า
อ๋องั้นเหรอเข้าใจแล้วใครจะมาอีกให้โง่เล่า ไปดีกว่า
โดเรม่อนน่ะกลับไปแล้วอย่างนั้นเหรอ
จริงเหรอเนี่ยฮะ
เมื่อไหร่อ่ะ
เมื่อคืน
แต่ว่าเดี๋ยวก็คงจะกลับมาแล้วละมั้ง
แล้วอย่ามาอีกเล่า คงไม่กลับมาแล้วมั้ง
เฮ้ย แสดงว่า
ใช้ของพิเศษจากโลกอนาคตมาแก้แค้นไม่ได้แล้วสินะนาย
ใช่แล้วล่ะ
ฮะ
คนคนนั้นน่ะหายไปซะได้ก็ดีแล้วล่ะ เฮ้ย ไปเลยอย่ากลับไปอีกนะ
เออเออเอาจริงเหรอ
เออ แสดงคน
กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรอของว่างอยู่บนโต๊ะน่ะ
ครับ วันนี้อากาศดีจังเลย อากาศวันนั้นเองก็เป็นแบบนี้หรือเปล่านะ อืมอืม วันนี้สบายดีจังเลยสังหรณ์ใจว่าจะมีแต่เรื่องดีๆ
ไม่หรอกนะ มีแต่เรื่องร้ายๆทั้งนั้น โนบิโนบิตะอีกสามสิบนาทีจะถูกเข็มตำแล้วอีกสี่สิบนาทีจะถูกไฟลวก
ใครอะใครมาพูดจาแปลกๆออกมานะ เอ๊ะไม่มีใครอยู่เลยรู้สึกไม่ดีเลยฮะ หืม ฮะ อะไรก็แก๊กก็แก๊ก
ฮ่าฉันพูดเองนั่นแหละนะไม่ถูกใจหรือไงฮะ
จุ๋ย เออ ระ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 คุณสีน้ำเงินนะ
เฮ้ยเสียมารยาทนะฉันน่ะเป็นหุ่นยนต์แมวต่างหากเรา
และคุณพูดได้ด้วย
ก็บอกว่าไม่ใช่รักคุณไงเล่า
แล้วนายเป็นใครล่ะ มาจากที่ไหนกันแน่มาทำอะไรทำไมถึงโผล่มาในที่แบบนี้ด้วย
ถามทีเดียวแบบนี้ทั้งหมดก็แย่ทีเรื่องนั้นจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะนะฉันมาเพื่อช่วยนายให้พ้นจากชะตากรรมมันน่าสะพรึงกลัวนะ
น่าสะพรึงกลัว ที่ว่าอีกสามสิบนาทีจะถูกเข็มตำอีกสี่สิบนาทีจะถูกไฟลวกเหรอ
แค่นั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะนายนะ
ฮะ
จะต้องเจอแต่เรื่องร้ายๆจนแก่แล้วก็ตาย
เฮ้ย อย่ามาพูดจาส่งเดชนะนายจะไปรู้ชะตากรรมของคนอื่นได้ยังไง
ฉันก็ต้องรู้อยู่แล้วนะถ้าจะให้พูดว่าทำไมถึงรู้ล่ะก็
อืมอืม
เออเออเออ เออเอ้าฮะนี่นี่มัน ฮะเออน่ากินจังเลยกินได้ไหม
จะกินไหมล่ะ
อ้าวกินได้เหรอ กินก่อนแล้วนะอืมงอมงอมอร่อยเนี่ยอร่อยอร่อยอร่อยโอ้ยอร่อยมากมาก หมดแล้ว หมดแล้วขอบคุณที่เลี้ยงนะ อืมอร่อยจริงๆเลยล่ะอืม
อืม
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เอ้ย
ฮะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย ไม่มี งี่เง่าชะมัดเลยเราฝันไปนั่นเองฝันพิลึกซะด้วยสิ เฮ้ย ไร้สาระชะมัด
เฮ้โดเรมอน
ฮะ
เฮ้
ฮะ
เฮ้โดเรมอนล่ะ
ฮะ
เฮ้ รู้จักโดเรมอนแล้วใช่ไหมตั้งแต่วันนี้โดเรมอนจะมาช่วยดูแลรู้อย่างเงี้ยมาด้วยก็คงจะดีอยู่หรอกแต่ว่างานยุ่งชะมัดเลยหมอนั่นเองก็ไม่ใช่หุ่นยนต์ที่ดีนักหรอกนะแต่ก็ยังดีกว่าคุณปู่ทวดแหละนะ คุณปู่ทวดน่ะให้ทำอะไรก็ไม่ได้เรื่องสักอย่างเรียนก็ไม่เอาไหนเล่นกีฬาก็ไม่เก่งขนาดเป่ายิงฉุบยังไม่เคยชนะเลยเพราะงั้นพอโตเป็นผู้ใหญ่ก็เลยต้องเจอแต่เรื่องร้ายๆ แต่ว่าจากนี้ไปนะจะมีโดเรมอนอยู่ด้วยแล้วก็วางใจเถอะครับคุณปู่ทวดครับนะครับคุณปู่ทวด
เออ เดี๋ยวก่อนสิคุณปู่ทวดที่นายเรียกอยู่นะใคร
ฮะหมายถึงใครเหรอโดเรมอนยังไม่ได้บอกเหรอครับเนี่ย
อ่า
อ่าเออโทษทีโทษทีโทษที
อะไรกันนะยังไม่ได้อธิบายอีกเหรอ
อ่าพวกเราเดินทางมาจากโลกอนาคตนะ
ด้วย time machine
อนาคต time machine
บังเอิญว่าทางออกจาก time machine อยู่ลิ้นชักโต๊ะพอดีเลย
เอ๋ แล้วคนโลกอนาคตมีธุระอะไรกับฉัน
เซวาชิคนนี้น่ะก็คือหลานของหลานของโนบิตะนะสิ
เพราะอย่างนั้นน่ะคุณก็คือปู่ของปู่ของผมนั่นเอง
เออก็ฉันยังเป็นเด็กอยู่เด็กจะมีหลานได้ยังไงกันเล่าเออ
อืมหัวทึบชะมัดเลยแฮะ
นั่นสิเนาะเออเออ
หน่อย อืม
เออคือว่าคุณเองสักวันหนึ่งก็ต้องโตเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมะ
อืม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 
อืม
อืมแล้วจากนั้นนะก็จะต้องแต่งงานนะถูกไหมะ
อย่างนั้นเหรอ
ได้แต่งสิอีกสิบสี่ปีข้างหน้า
จริงอะ
อืมอืมอืม
แล้วอีกฝ่ายเป็นใครใช่ชิซุกะหรือเปล่าอะ
อืมชื่อว่าชิสกะจังหรือเปล่าฮะ
อืมไม่ใช่แฮะรู้สึกว่าจะชื่อใจก่อนละมั้ง
อ่าใช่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 ใจคนเลยแหละ
จะได้ก็
อืม
บ้าแล้ว ไม่เอาด้วยหรอกใครจะยอมแต่งงานกับน้องสาวของใจแอนน่ะไม่เอาเด็ดขาดเลยไม่เอา
ฮะ
ไม่มาโวยวายกับผมแล้วจะได้อะไรขึ้นมาเล่า
ไม่เอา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  โกหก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 
อ่านี่นี่ให้ดูรูปถ่ายเป็นหลักฐานก็แล้วกันนะ
ฮะ หลักฐาน
รูปถ่ายตอนแต่งงานของนาย ชีวิตหลังจากนั้น นี่โอ้โห
เอ้ยน่ากลัว
โอ้ ยอันนี้น่าเศร้ายิ่งกว่าอีกแค่
เฮ้ยนี่มัน
ไม่จริง
โอ้โห
อ่าใจเย็นๆใจเย็นๆ
เฮ้ยฟังแล้วที่พวกเราจะพูดก่อนดิ
นกฮูกกลับไปเลยกลับไปซะ
โอ้ยโอ๊ย
อ่าอ่า
กลับไป
โอ๊ย
อ่า
กลับไป
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่
ไปแล้วไป
เดี๋ยวสิ
ไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อเรื่องบ้าๆแบบนั้นหรอกใครจะไปเชื่อกันได้อย่างนั้นนะไม่เอาไม่จริง
โอ้ยโอ้ยไปแล้ว
อะไรน่ะฮะ
เกิดอะไรขึ้น
โกหกไม่จริง
โนบิตะอุ้ย
โนบิตะโนบิตะใจเย็นๆ
โนบิตะ
โอ้
ฮะ
พ่อครับแม่ครับ
เหรอ ที่แท้ก็ฝันร้ายนะเอง
อืมจะมีคนหรือแรคคูนโผล่ขึ้นมาแบบนี้ได้ยังไง อืมโนบิตะจะต้องมีความสุขอย่างแน่นอนนะ
ฮะ
ฝันร้ายกลายเป็นดีนะเขาว่าใครฝันร้ายจะเกิดเรื่องดีขึ้นนะนะ
ใช่แล้วล่ะจ้าอย่ากังวลไปเข้าท่าเลย
เอ๊ะว่าแต่จินตนาการสูงน่าดูเลยนะนี่ถ้าเป็นนักเขียนการ์ตูนอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้นะ
นั่นสิจ้า
แต่ว่า เป็นแค่ความฝันจริงๆเหรอเนี่ย
อีกสามสิบนาทีจะถูกเข็มตำ
หืม อีกสามสิบนาทีก็อีกแค่นาทีเดียวนี่เอง แต่ว่าไม่เห็นจะมีเข็มอยู่ตรงไหนเลย ไม่มีเลยจะถูกตำได้ยังไง ไม่มีทางถูกตำแน่ เรื่องหลอกลวงจริงๆด้วยเฮ้ยแค่ความฝันน่ะ
โนบิตะ
ชิซุกะ อ้าวใจแอนกับใจโกะด้วยเหรอ
ลูกขนไก่เนี่ยมันติดอยู่เก็บให้ทีนะ
เพราะว่าพี่นะหัวแรงเกินไปเลยขึ้นบนหลังคาเลย
ใครจะมารู้ว่าตรงนั้นมันมีหลังคาอยู่กับเล่า
เออไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงกัน
เฮ้ย
เก็บให้เดี๋ยวนี้อ่ะ
ระวังนะ
อ่ะอ่ะจ้า
ระวังด้วยนะจ๊ะโนบิตะ
จ้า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 
จะได้เรื่องไหมเนี่ย
อ่ะเอาไปเลย
นั่นไง
ว้า
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ว เอาละไป อุ้ย อ้าวเจ็บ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 
โอ้ยอ๋ออ๋อ
อ้าวเจ็บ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 
โอ้โห
โอ้ย
ต้นกระบองเพชร
โดนจนได้
อืม
ฮะ
ไม่เป็นไรนะ
เออ
ยังก็ถูกเข็มตำร้อยเล่มเลยนะ
เออเข็มตำร้อยเล่ม ใช่แล้วอีกสามสิบนาทีจะถูกเข็มตำไง
เป็นไรไปอ่ะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอกเออไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ
อ๋องั้นเหรอเอางั้นเรามาเล่นด้วยกันไหม
แบดมินตันเหรอ เออก็อืม
อย่าเลยดีกว่านะยังไงก็แพ้เห็นเห็นอยู่แล้วชวนมันเล่นก็น่าสงสารออกจะตายไปนะ
หนีหน่อยหน่อยหน่อยว่าไงนะเล่นก็เล่นสิมาโดนกันเลยใจอันมามา
อ๋อจะเอาเหรอน่าหนุกนะถ้าใครแพ้ต้องถูกหมึกเขียนหน้าให้เละเลยนะ
เอ้ย
หอยเข้ามาแทรกตอนที่คนอื่นเขาเล่นกันอยู่แล้วยังจะพูดจาซีซัวอีกนะพี่เนี่ย
เฮ้ยเงียบเถอะนะถ้าจะหนีก็ต้องรีบหนีตอนนี้นะจะบอกให้
เอ้ย
โนหูน่ะเฮ้ย ทำอะไร
เจิกเธอวืดวืดเขียนอีกเขียนเขียนเข้าไปฮะโอ้ยไม่มีที่เขียนแล้วมันหน้าดำปึ๊ดปือไปหมดแล้วอ่ะ
ยึด อุ้ยเอ้ย
โอ้ยไม่มีที่เขียนเลย
ไม่เห็นจะต้องเขียนให้ดำขนาดนี้เลยก็ได้นี่
เอ้ยเหมาะมากเลยเหมาะมากจริงๆหน้าโนบิตะต้องดำๆแบบนี้ละ
เราจะต้องแต่งงานกับใจโกะจริงๆมีหวังต้องกลายเป็นน้องเขยของใจแอน ใจแอนก็จะเป็นพี่เขยของเรา ใจแอนจะเป็นพี่เขยพี่เขย พี่เขย พี่เขย พี่เขยว้ายไม่เอายังไงฉันก็ไม่แต่งงานกับใจโกะเด็ดขาดเลยไม่เอา
อะไรของมันเนี่ย
เอ๊ะ นี่พูดแบบนี้ได้ยังไงเสียมารยาทอ่ะ
โนบิตะแกมาอาจมาดูถูกน้องสาวฉันละเนี่ยฮะแกเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยนะงานนี้
อ๋อคือว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
เอ้ย
นะ
แกอย่าอยู่เป็นผู้เป็นคนเลยงานนี้แกต้องตายอย่างเดียวเฮ้ยโอ้วืดวืดวืดเฮ้ย โนบิตะฝากไว้ก่อนเถอะนะ
โอ้ย เจอดีก็จนได้สิเรา
อีกสี่สิบนาทีจะถูกไฟลวก
ถึงยังไงก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนั้นลงหน้า ว้าย
เสียงอะไรนะอุ้ย เกิดอะไรขึ้นโนบิตะ อันนี้จ้าเปลี่ยนชุดซะทำตัวให้อุ่นๆเข้าไว้ด้วย
เฮ้ย แบบนี้ก็ถือว่าไฟลวกได้ละมั้ง เฮ้ย นี่นี่มัน รูปถ่ายอนาคตของเรา อนาคตของเราเหรอ
นายต้องเจอแต่เรื่องร้ายๆไปจนแก่แล้วก็ตายนั่นแหละ
ไม่จริงอะจะเป็นแบบนั้นได้ยังไงกันนะ ไหนดูหน่อยดิ เอนทรานซ์ไม่ติด บริษัทไฟไหม้ล้มละลาย โอ้ยมันจะเกินไปแล้วนะ
นี่สิ่งที่คุณก่อทิ้งไว้มันเยอะเกินไปอะขนาดผ่านไปร้อยปีก็ยังชดใช้ไม่หมดเลยเพราะงั้นที่บ้านผมถึงได้ยากจนข้นแค้นค่าขนมก็ได้แค่นิดเดียวเท่านั้นน่ะ
อืม
อย่างนั้นเองเหรอ ขอโทษนะที่ทำให้ลูกหลานอย่างพวกนายต้องพลอยเดือดร้อนไปด้วยอ่ะ แต่ฉันชักไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้วล่ะ
โอ้โหร้องไห้ใหญ่เลย
อุ๊ย
อย่าเพิ่งจิตตกมากขนาดนั้นเลยนะ
ชะตากรรมน่ะมันเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงกันได้นะฮะ
ฮะฮะ
พวกเรามาเพื่อทำแบบนั้นแหละฮะ
อืม
เปลี่ยนแปลงชะตากรรม ทำได้ด้วยเหรอเรื่องแบบนั้นน่ะ
ครับ
ชะตากรรม จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมที่แสนโหดร้ายเหรอ ได้แต่งงานกับชิซุกะถ้าสอบได้ร้อยคะแนนเกรดห้าทุกตัวเป็นเศรษฐีชีวิตโรยด้วยดอกกุหลาบ
ผิดแล้วละคนที่จะเปลี่ยนอนาคตก็คือตัวนายเองต่างหาก
เอ๊ะ
ฉันก็แค่ให้ความช่วยเหลือนิดหน่อยเท่านั้นนะนะ อย่างเช่นคอยเตือนไม่ให้นายน่ะลืมทำการบ้านนะสิ
หรือไม่ก็ช่วยให้การบาดเจ็บสาหัสจบลงแค่หัวปูดนิดหน่อยประมาณนั้นแหละครับ
อืม อะไรกันถ้างั้นอนาคตก็ไม่เปลี่ยนสักเท่าไหร่อะสิ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับแม้แต่เรื่องเล็กน้อยเมื่อสะสมเรื่อยก็เปลี่ยนแปลงอนาคตได้
อืม
สุดท้ายแล้วนะมันก็จะกลายเป็นอนาคตที่แสนพิเศษหรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวนายนั่นแหละ
ฮะ ขึ้นอยู่กับฉัน
อืม
เออพอมานึกๆดูแล้วมันก็แปลกๆนะ
อะไรล่ะฮะ
นายเป็นหลานของหลานฉันก็ต้องกลายเป็นหลานของหลานใจโกะด้วยอะสิ
อืม
ถ้าชะตากรรมของฉันเปลี่ยนไปแล้วไม่ได้แต่งงานกับใจโกะแล้วก็ก็เท่ากับว่านายก็ไม่ได้เกิดมานะสิใช่ไหม
เออฉลาดกว่าที่คิดไว้ฮะ
ไม่ต้องกังวลนะฮะยังไงก็คงเกี่ยวพันกันทางอื่นถึงประวัติศาสตร์จะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าสุดท้ายผมก็ต้องเกิดมาอยู่ดี
เอ๊ะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจะไปที่โอซาก้า
เออเออ
มันก็มีตั้งหลายวิธีในการเดินทางไป อย่างเช่นรถไฟฟ้าหรือไม่ก็เครื่องบินหรือไม่ก็เรือหรือไม่ก็รถยนต์แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนอะถ้าไปถูกทิศทางก็ถึงโอซาก้าอยู่ดีนะฮะ มันก็เหมือนกันนั่นแหละสุดท้ายผมก็ต้องเกิดมาอยู่ดี
อ๋อ
เพื่อที่จะไม่ให้นายเนี่ยหลงทิศหลงทางนะโดเรม่อนคนนี้จะช่วยดูแลนายเป็นอย่างดีเองเลยล่ะ
จริงเหรอ
จริงอยู่แล้ว
เข้าใจแล้วล่ะฉันจะพยายามขอฝากตัวด้วยแล้วกันนะ
อ่ะ อ่าทางนี้เองก็เหมือนกันนะ อ่าฝากตัวด้วย
ดีจังเลยที่ยอมเข้าใจงั้นผมกลับโลกอนาคตก่อนนะครับ ฝากด้วยนะโดเรมอน
อ่าวางใจได้เลย
อืมโอ้เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยอุตส่าห์มาทั้งทีอะ อยากจะเห็นเมืองในยุคนี้สักหน่อยจังเลยนะ
นี่ถ้าไม่รีบกลับแล้วก็เดี๋ยวแม่บ่นเอานะ
เอานะแค่นี้หน่อยเองนะ
ช่วยไม่ได้ฮะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็คอปเตอร์ไม้ไผ่ ใช้ไอ้นี่ก็แล้วกันนะจะติดให้นายด้วยนะเอาอ่าไปเลย
เออเดี๋ยว
ไปกันได้เลย ฮึบ
เออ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 เดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปไหนเล่า
ตามมาตามมา
นี่เดี๋ยวรอด้วยเฮ้ยนายน่ะติดผิดตำแหน่งไปหน่อยอ่ะดูสิติดตรงนี้ได้ไงกันเล่า
เอาโอ้ยไม่เป็นไรเป็นไรตรงไหนมันก็เหมือนกันแล้วนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
สิ่งที่ฉันทำยังไงก็ไม่มีทางผิดพลาดอยู่แล้วนายวางใจเถอะนะปล่อยฉันจัดการเท่านั้นก็พอแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยโดเรมอนโดเรมอนโอ้ย นายเนี่ยจะพึ่งพาได้จริงๆอย่างที่พูดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดิ
โอ้ย
ตายแล้ว ลืมไปว้าย เอ้ยเอ้ยตอนนั้นเราอายน่าดูเลย พึ่งพาไม่ได้จริงๆเลยนะโดเรมอนเนี่ย โดเรมอน
ฮ่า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 
อย่าขยับสิ
ขำขำขำ ขำขำ
หายใจเข้าไปลึกๆหน่อย
โอ้เอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลย
เป็นไงบ้างอะ
โอ้ยไม่มีอะไรผิดปกติเลย
งั้นเหรอดีจังเลยนะถ้าอย่างนั้นก็ช่วยดูแลคุณปู่ทวดต่อไปด้วยล่ะ อ้าว
เออเออ
เอ๊ะ อ้าวเป็นไรหรือเปล่า
เออก็ คือว่า
เฮ้ยทะเลาะกันแล้วก็กลับมาอย่างนั้นเลยเหรอไม่ได้พูดว่ามาตรวจเช็คร่างกายเฉยๆอย่างนั้นเหรอ
อืม ก็ตั้งใจว่าจะพูดอยู่แล้วนะแต่ว่าเผลอไป
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
ฮึฮึ
อ้าวอ้าวไม่กลับไปเหรอ
ฮึ
งั้นเหรอ เออเฮ้ งั้นก็ช่างเถอะ ขอบใจแล้วกันนะที่ช่วยงานซะตั้งนานแน่
เออเออ
เป็นเพราะนายแท้ๆเลยดูเหมือนว่าโชคของคุณปู่ทวดจะเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีแล้วล่ะ
เออเอออ่าแต่ว่าแต่ว่าโนบิตะนะนะทั้งซุ่มซ่ามแล้วก็เซ่อซ่าไว้ใจไม่ได้เลยถ้าไม่เฝ้าดูให้ดีๆแล้วก็น่าเป็นห่วง นอกจากนั้นนะหนีมากลางคันมันก็ดูไร้ความรับผิดชอบเอาเป็นว่าฉันจะยอมอดทนช่วยดูแลต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกันนะอืม
เฮ้
ไปไป ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ
ไปซะละ ฝากด้วยนะโดเรมอน
โนบิตะเพื่อนมาหานะลูก
ครับ
เวลาที่ซึมเศร้าน่ะหาอะไรกินจะดีที่สุด
เล่นเกมหรือว่าอ่านการ์ตูนคลายเครียดบ้างก็ได้นะ
กลิ่นหอมของดอกไม้มันจะช่วยทำให้ความรู้สึกของเราดีขึ้น
ร่าเริงเข้าไว้เถิด
ร่าเริงเข้าไว้นะร่าเริงเข้าไว้นะจ๊ะ
ทุกคนเป็นห่วงฉันขนาดนี้เชียวเหรอ
อย่าร้องไห้ดิร้องไห้ทำไมเล่า
ถึงโดเรมอนจะไม่อยู่แต่พวกเราก็ยังอยู่นะ
อย่าซึมเศร้าขนาดนั้นเลยนะจ๊ะ
เอ้ยไม่ต้องร้องไห้ได้เปล่าเล่า
เอะอะไรกันเหรอ
อะ
อะไรกัน
อะ
เฮ้ยเดินต่อมต่อมมานั่นน่ะอ้าว
อ้าว
เฮ้ย
เออ เฮ้ย
เออหน่อยหลอกกันนี่ก็อยู่ไม่ใช่เหรอแล้วบอกว่าไม่อยู่
แล้วก็ทำให้พวกเราเป็นห่วง
ใช่
เสียแรงอุตส่าห์เป็นห่วงเฮ้ย
งั้นเอาของเล่นคืนมาให้หมดเลย
ใช่เสีย
ไม่ให้แล้ว
เอากลับไปกินที่บ้าน
หมดแล้วเนี่ยไปดีกว่า
เกมก็ไม่ให้
ไปกินที่บ้านต่อ
นี่นี่นี่เอะอะไรกันเหรอ
กลับมาทำไมอีกแล้วนั่น
อ๋อทำไมอย่างนั้นเหรอคนเขาอุตส่าห์เป็นห่วงแท้ๆก็อะไรเล่า
อะไรเล่า ก็ อีกนิดเดียวก็จะได้ทั้งขนมทั้งการ์ตูนอยู่แล้วเชียวแล้วมาทำไม
เอ้ยฉันไม่เกี่ยวด้วยสักหน่อยนะ
ก็นายมาผิดจังหวะนี่นะไม่น่าจะมาตอนนี้
จะไม่รู้เหรอก็ไม่รู้นี่